สวัสดีครับ ผม Nick Autospinn ครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน PTT Group Tech and Innovation Day 2023 กับคอนเซปต์ Beyond Tomorrow นี่ครับ ด้านหลังของผมนี่เลย นวัตกรรมนำอนาคตครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูอรุณพลัสผู้นำระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร เขามีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกันภายในงานนี้บ้าง แต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วย พร้อมแล้วไปชมกันครับ
Vision ของอรุณพลัสนะครับ เราจะ มีว่า EV Ecosystem Partnership for Future Mobility นะครับ อันนี้หมายความว่าเราไม่สามารถทำได้คนเดียวนะครับ เราต้องทำเรื่อง Ecosystem เนี่ยร่วมกับ partner เรานะครับ การลงทุนแบตเตอรี่นะครับ คาดว่าอาจจะปลายปีนี้จะมี ที่อาจจะมีเป็นไปได้ที่มี Product ออกมานะครับ เรื่อง EV Plus ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีความร่วมมือกับต่างชาตินะครับเรื่องจักรยานยนต์2ล้อไฟฟ้าครับ คิดว่ากลางปีนี้ท่านอาจจะได้เห็นกันนะครับ ว่าเราจะมีรถจักรยานยนต์2ล้อไฟฟ้าหน้าตายังไงออกมาโชว์ทุกท่านนะครับ
ก็ขอบคุณคุณพงษ์นะครับจากบริษัทอรุณพลัสนะครับ
Horizon Plus ครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของบริษัทนะครับ เราสามารถผลิตได้ทั้ง SUV นะครับ Sedan นะครับหรือ Pickup เน้นโรงงานให้เป็นโรงงานสมัยใหม่นะครับผมมีครับเรามั่นใจนะครับว่าโรงงานของเรานะครับจะมีความทันสมัยที่สุดในประเทศนะครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันบัวทิพย์ทองเทพ เป็นตัวแทนจากบริษัท EVP Plus ค่ะ
นโยบายของปตทเนี่ยที่มีการดำเนินธุรกิจภายใต้ Future Mobility นะคะ EVP Plus ก็เป็นหนึ่งใน part ของปตทที่จะช่วยทำให้ปตทเนี่ยขับเคลื่อน business ตรงนี้ไปได้ค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะ เราก็อยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันของเราให้เป็นซูเปอร์แอปพลิเคชันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปานทิพย์พยพานนท์นะคะ เป็นตัวแทนจากออนไอออนค่ะออนไอออนค่ะ เป็นแบรนด์นะคะของภายใต้บริษัทอรุณพลัสจำกัดนะคะ เราทำหน้าที่เป็น ผู้ให้บริการที่ครบวงจรนะคะ ตั้งแต่สถานีอัดประจุไฟฟ้านะคะ ไปยังติดตั้ง EV Charger ที่บ้านที่พักอาศัยค่ะ
บริษัท Novo Plus ครับ
นะคะก่อตั้งโดยมีผู้ถือหุ้น 2 รายนะคะ ก็คือ 1 นะคะ บริษัทอรุณพลัสจำกัดค่ะถือหุ้น 51%แล้วก็บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือว่า GPSC นะคะ ถือหุ้น 49%ค่ะ โดยที่เรานะคะถือเป็นแกนนำหลักนะคะ ในธุรกิจแบตเตอรี่ของกลุ่มปตทเลยค่ะ มีจุดมุ่งหมายในการขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดยานพาหนะไฟฟ้า
Swap and Go นะคะ เป็นให้บริการแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพแรกของปตทก็spin out ออกมาจากเอสเปรสโซหรือ New Venture ของปตทนะคะ เราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้คนไทยอ่ะได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช้ให้มากที่สุดนะคะ
เรามาเริ่มต้นจากอรุณพลัสกันก่อนเลยนะครับ มาดูด้วยกันนี่อรุณพลัสครับถือว่าเป็นบริษัทแม่ที่เป็นผู้นำระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรเลย ต้องบอกว่าอรุณพลัสเนี่ยเขาเป็นกลุ่มบริษัทใหญ่นะครับที่มีบริษัทในเครืออีกอย่างมากมายเลย ซึ่งเป้าหมายของอรุณพลัสเนี่ยเขามีความต้องการผลักดันระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยให้ก้าวสู่ผู้นำแห่งโลกยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลกเลยทีเดียว ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีกำลังการผลิตรถยนต์เนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับมีผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์อยู่ในประเทศไทยอย่างมากมายเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการรองรับการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของรถยนต์สันดาปทว่าอนาคตเนี่ยโลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้ากำลังเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และประเทศไทยของเราเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องหันไปใช้ยานยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ทางอรุณพลัสเนี่ยก็เลยอยากจะผลักดันให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชาวไทยรวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยให้ก้าวขึ้นสู่ผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลก ซึ่งการสนับสนุนของอรุณพลัสเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบหลักๆนะครับนั่นคือเรื่องของฝั่ง downstream แล้วก็ upstream นะครับพูดว่ากันง่ายๆเลยเรื่องของ downstream เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้อยู่รอบตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการเช่ารถยนต์ไฟฟ้า บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และที่สำคัญทางอรุณพลัสเนี่ยเขามีบริการรถรับส่งพนักงานด้วยนี่ครับมาดูกันใกล้ๆ นี่ตอนนี้นะครับทางอรุณพลัสเนี่ยเขามีการให้บริการรถรับส่งพนักงานนะครับซึ่งใช้เป็นรถบัสไฟฟ้าของทางอรุณพลัสเองนะครับซึ่งบริษัทใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถใช้บริการรถบัสรับส่งไฟฟ้าของทางอรุณพลัสได้ อันนี้ก็คือส่วนที่เราจับต้องได้ดีที่เขาเรียกว่า downstream นะครับส่วน upstream คืออะไรนะครับ upstream เนี่ยก็คือส่วนที่เรามองไม่เห็นด้วยตนเองนะครับแต่ว่าเราได้ใช้งานมันอย่างแน่นอนนะครับอาทิเช่นโรงงานประกอบรถยนต์และก็โรงงานผลิตแบตเตอรี่นั่นเองครับถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของฝั่งของ Nuovo Plus กันบ้างนะครับ Nuovo Plus เนี่ยก็คือผู้ผลิตแบตเตอรี่นั่นเองนะครับโดยทางอรุณ Plus เนี่ยเขาจับมือกับทางบริษัท GPSC นะครับตั้งออกมาเป็น Nuovo Plus นั่นเอง ซึ่ง Nuovo Plus เนี่ยเขาจะผลิตแบตเตอรี่ โดยแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าในโลกของเราเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ 3 รูปแบบหลักๆ ด้วยกัน ได้แก่แบตเตอรี่ที่เป็นแบบ cylinder นะครับที่เป็นแท่งทรงกระบอกแบบที่เราเห็นแบบลักษณะเหมือนถ่านไฟฉายนะครับซึ่งจะใช้งานในรถยนต์ของ Tesla เป็นต้นนะครับหรือจะเป็นแบตเตอรี่แบบ prismatic ที่เป็นแบตเตอรี่เป็นแท่งๆเป็นก้อนๆแล้วมาต่อกันเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับแต่ของ Nuovo Plus เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบตเตอรี่แบบนี้ครับนี่มาดูกันใกล้ๆครับเขาเรียกว่าแบตเตอรี่แบบ Pouch Cell นะครับจะมีลักษณะเป็นถุงแบบนี้ ซึ่งสามารถให้กำลังไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ และก็มีความปลอดภัยที่สูงด้วย อีกทั้งสามารถผลิตได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทาง Nuovo Plus เนี่ยก็บอกว่าสามารถผลิตแบตเตอรี่เพื่อใช้งานได้กับทั้งรถยนต์ไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงระบบจัดเก็บพลังงานด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งระบบการจัดเก็บพลังงาน หรือที่เราเรียกกันแบบสั้นๆ ง่ายๆว่า power bank เนี่ย power bank ของเขาเนี่ยจะเป็น power bank แบบลูกขนาดใหญ่เลยนะครับ สามารถ backup สถานที่ต่างๆ ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้งานแล้วที่สถานีให้บริการน้ำมันของปตทนะครับที่สาขาหนองแขม ซึ่งที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับเขาจะมีตัวแบตเตอรี่แบบนี้อยู่ ข้อดีของเขาก็คือสมมุติว่า ไฟดับปกติแล้วเนี่ยถ้าปั๊มน้ำมันไฟดับจะไม่สามารถเติมน้ำมันได้ แต่ที่ปั๊มแห่งนี้เนี่ยที่มีการติดตั้งตัวสำรองไฟแบบนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันได้แม้ว่าไฟฟ้าภายนอกดับนะครับเพราะว่าเขามี power bank ของปั๊มน้ำมันนั่นเอง อันนี้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนของทางอรุณพลัสถัดมาเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญมากๆของรถยนต์ไฟฟ้าครับรถยนต์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่แล้วก็ต้องมีโครงสร้างครับนั่นคือโรงงานประกอบรถยนต์นั่นเองนะครับหรือโรงงาน Horizon Plus ซึ่งโรงงาน Horizon Plus ของทางอรุณ Plus เนี่ยเป็นโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรเลยนะครับตั้งแต่นี่เลยนี่ตั้งแต่เริ่มของตัวถังเลยนะครับก็คือนี่เขามี paint shop นะครับมี body shop แล้วก็มี paint shop เนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่การปั๊มขึ้นรูปตัวถังขึ้นมานะครับมีการเชื่อมตัวถังเอาไปทำสีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโรงงานประกอบตัวแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับก่อนที่จะนำสองส่วนเนี้ยที่เป็นตัวของตัวถังแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเอามาประกอบรวมกันที่ลายของการประกอบรถยนต์ออกมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 1 คันครับซึ่งโรงงานของ Horizon Plus เนี่ยเขาใช้หลักการเหมือนกับที่เราเคยเห็นการผลิตโทรศัพท์มือถือไหมครับปกติแล้วเนี่ยในแบรนด์มือถือต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มีโรงงานของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับอาทิเช่นของ Apple เป็นต้นเนี่ยเขาก็จะไปจ้าง Foxconn ในการผลิตตัวเครื่อง iPhone ขึ้นมานะครับโดย Apple เนี่ยเขาจะเป็นผู้คิดค้นตัวของชิปเซ็ตขึ้นมาคิดค้นแผนวงจร คิดค้นดีไซน์ของตัวมือถือ แล้วก็ไปจ้างให้ทาง Foxconn เนี่ยผลิตตัวเครื่องขึ้นมา แต่รถยนต์เนี่ยเราไม่มีแบบนั้นในปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโรงงานรถยนต์จะเป็นลักษณะเจ้าของแบรนด์เนี่ยตั้งโรงงานขึ้นมาเอง เพื่อผลิตรถยนต์ให้กับแบรนด์ของตัวเองเท่านั้น ทางอรุณพัฒน์เนี่ยเลยมองว่าเราเนี่ยน่าจะมีตัวของ OEM สำหรับการผลิตรถยนต์บ้างนะครับเพราะว่าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันผลิตได้ง่ายกว่ารถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมนะครับเพราะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวของแบตเตอรี่แล้วก็ตัวถังนะครับเอามาประกอบกันก็ได้เป็นรถยนต์1คันแล้วนะครับก็เลยออกมาเป็นลักษณะของโรงงาน OEM สำหรับรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับซึ่งโรงงานตัวนี้เนี่ยได้ยินมาว่าจะเริ่มต้นเดินสายการผลิตในปีหน้านี้แล้ว ถือว่าไวมากๆเลย แล้วก็ตัวโรงงานมีขนาดใหญ่มากๆ ตั้งอยู่ในประเทศไทยด้วยครับถัดมาครับอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าคนจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ก็จะมีคำถามอยู่อย่างมากมายเลยทีเดียวว่าเอ๊ะรถยนต์ไฟฟ้าคันนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่าดูรีวิวมาเป็น 10 10 เจ้าก็ไม่รู้ว่าจะดีไหมอ่าน user ต่างๆที่เขามารีวิวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มันดียังไงมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับทางเดียวที่เราจะสามารถตอบคำถามนั้นได้อย่าง 100% เลยนั่นคือการเอารถยนต์ไฟฟ้าไปลองใช้ครับทำให้เกิดเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมากับ EVMe นั่นเองครับ EVMe เนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับสามารถเช่าได้แบบ3วันหรือจะเช่ายาวๆเป็นปีเลยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเอารถยนต์ไฟฟ้าไปใช้งานแบบยาวๆเนี่ยมันตอบโจทย์ของเราได้แม่นยำมากกว่าการไปทดลองขับสั้นๆอย่างแน่นอนจากปกติแล้วเนี่ยที่คุณไปทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าแบบอาจจะทดลองขับทีเนี่ยอาจจะได้แค่30นาทีหรือเต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไปอยู่กับเราเป็นวันๆเป็นเดือนๆเนี่ยมันจะเหมาะกับเราไหมเราต้องเอารถไปชาร์จข้างนอกเนี่ยมันโอเคกับเราหรือเปล่านะครับ EVMe จึงเกิดขึ้นมานะครับโดยตอนนี้เนี่ย EVMe เนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้าให้เช่ามากถึง700คันเลยทีเดียวนะครับโดยรถยนต์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบราคาเข้าถึงง่ายนะครับอาจจะเป็นพวก MGEP MG ZS EV หรือ Ora Good Cat เป็นต้น หรือรถยนต์ไฟฟ้าระดับ High Performance นะครับไม่ว่าจะเป็น Audi e-tron หรือจะเป็น Porsche Taycan นะครับเขาก็มีให้เช่าทั้งหมดเลย ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายมาก ๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EVMe แล้วก็สามารถเข้าไปกดจองรถ แล้วก็เอารถไปลองใช้กันแบบยาวๆได้เลยครับ คราวนี้เราดูรถยนต์ไฟฟ้ากันไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบ้างดีกว่าครับ นี่เขาก็มีบริการนี้ครับ Swap and Go ครับ ซึ่ง Swap and Go เนี่ยไม่ได้มีแค่แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ แต่เขามีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่ที่อยู่ด้านข้างของผมนี่เลยนะครับ Swap and Go เนี่ยก็คือบริการสลับแบตเตอรี่ โดยเขาเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ของเขาด้วยนะครับ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้บริการนี้ได้เนี่ยต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถใช้บริการ Swap and Go ได้ ซึ่ง Swap and Go เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์สำหรับสายขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งรถมอเตอร์ไซค์แบบส่งของเนี่ยอย่างจะเป็นชาวไรเดอร์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Grab Food หรือจะเป็น Food Panda หรือจะเป็นแอปพลิเคชันไหนๆก็แล้วแต่นะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ในระยะทางเนี่ยหลายร้อยกิโลเมตรอยู่แล้วนะครับวันหนึ่งอาจจะต้องเติมน้ำมันเนี่ย1-2 ถังเลยทีเดียวนะครับซึ่งน้ำมัน 1 ถังเนี่ยราคาก็หลายร้อยบาทอยู่ ถ้าคูณออกมาเป็นเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยหลายพันเลยทีเดียวนะครับไหนจะค่าผ่อนรถรวมกันเนี่ยบางทีเดือนหนึงอาจจะถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ทาง Swap and Go เนี่ยเขานำเสนอในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าร่วมกับตัวของแบตเตอรี่ด้วยนะครับรวมไปถึงการ swap แบตเตอรี่เลยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยเขามีราคาคร่าวๆนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยอยู่ที่ 4,700 บาทต่อเดือน แต่ในราคานี้เนี่ยคุณจะได้ทั้งเรื่องของตัวรถแล้วก็การ swap แบตเตอรี่ด้วย ซึ่งคุณสามารถ swap แบตเตอรี่ได้แบบบุฟเฟ่เลยนะครับสมมติว่าวันนี้คุณอาจจะขี่ส่งของเนี่ย300 กิโลเมตรหรือจะขี่ 100 กิโลเมตรก็ได้นะครับจะอยู่ในค่าใช้จ่ายนี้ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้รถเยอะๆอาจจะวิ่งงานเยอะๆเนี่ยการใช้รถมอเตอร์ไซค์ในรูปแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้ต้นทุนของคุณเนี่ยชัดเจนว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจ่าย 4,700 บาท ไม่ได้มีแบบว่ายิ่งวิ่งไกลยิ่งจ่ายค่าน้ำมันเยอะขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ และอีกหนึ่งข้อดีของการ swap แบตเตอรี่นั่นคือคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของระยะเวลาในการเติมพลังงานนั่นเองนะครับเพราะคุณใช้เวลาเพียงไม่เกิน 3 นาทีเนี่ยก็สามารถเติมพลังงานจากที่ใกล้หมดเนี่ยให้กลับมาเต็มเปี่ยมได้เลยทันที และที่สำคัญเลยนะครับนั่นคือเรื่องของการ swap แบตเตอรี่เนี่ยหมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวของรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยหากเราใช้งานแบตเตอรี่ในระยะเวลานานๆเนี่ยตัวแบตเตอรี่มันก็ต้องเริ่มเสื่อมคุณภาพ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบของการ swap แบตเนี่ยคุณจะสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้อย่างต่อเนื่องได้แบบตลอดเวลาทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับทีนี้แบตเตอรี่ของทาง Swap and Go หน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ครับหน้าตาของตัวแบตเตอรี่นะครับไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยประมาณ 10 กิโลกรัมนะครับถือมือเดียวได้อยู่นี่ถือว่าน่าสนใจนะครับทีนี้เนี่ยตัวรถมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับมาดูคันนี้แล้วกันนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่จะใช้งานนะครับในเร็วๆนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ของเขาเลย ตัวรถของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบรถสกูตเตอร์งานประกอบเนี่ยก็คือถือว่าดีเลยนะครับอันนี้ก็มาดูลองมาดูใกล้ๆหน่อยอันนี้เนี่ยเขาเคลมว่า1ชาร์จเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 80 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีให้ถึง 2 ลูกด้วยกันนะครับนี่เปิดดูชึบนี่เห็นไหมอันนี้เนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาดีเลยนะครับเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยใส่มาได้อย่างแนบเนียนถึง2ลูกด้วยกันนะครับนี่เห็นไหมใส่มาในเนี้ย2ลูกนะครับวิ่งได้ 80 โลต่อชาร์จถือว่าค่อนข้างโอเคเลยและนี่ครับ เก็บหมวกกันน็อกได้นี่เป็นไงตัวรถเนี่ยไซส์ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยด้านใต้ของเบาะผู้ขับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่ได้สูญเสียพื้นที่ไปกับแบตเตอรี่แต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาแบ่งช่องใส่แบตแล้วก็ช่องเก็บหมวกกันน็อกเนี่ยโอ้โหอันนี้โอเคเลยส่วนตัวรถใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่ไซส์รถถือว่ากระทัดรัดเลยนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแหมถ้าเกิดเปิดมาราคานี้จริงๆเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่เบาเลยทีเดียวครับเอาล่ะเราดูเรื่องของการ swap แบตไปแล้วทีนี้รถยนต์ไฟฟ้าล่ะชาร์จยังไงนะครับมาดูกันนี่เดินมาตรงนี้เลยเขาก็มีส่วนของ On Ion On Ion เนี่ยก็คือผู้ให้บริการระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันไปแล้วนะครับเพราะว่า On Ion เนี่ยเขามีให้บริการอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ หน้าตาตู้ก็จะเป็นตู้แบบนี้ หัวชาร์จเนี่ยก็จะเป็น AC Type 2 นะครับแบบที่ใช้งานเป็นมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับซึ่งทาง On Ion เนี่ยเขาไม่ได้เพียงแค่ให้บริการสถานีชาร์จตามห้างสรรพสินค้า หรือตามสถานที่ต่างๆนะครับ On Ion เนี่ยเขาก็ให้บริการติดตั้ง EV Charger ที่บ้านของเราด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตัวตู้ชาร์จของเขาเนี่ยก็มี 2 สเปคด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังไฟ 7 กิโลวัตต์หรือ 22 กิโลวัตต์ 3 เฟสเนี่ยเขาก็มีให้บริการครบครันทั้งหมดเลยครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการตอกย้ำได้อย่างชัดเจนว่าอรุณพลัสเนี่ยเป็นผู้นำระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรอย่างแท้จริงครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ด้วยวันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ